กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะยังว่างอยู่นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะใครสนใจอยากลงโฆษณา 090-089-9995 นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการอัปเดตนะคะสำหรับหน้าของดีเจเจ๊แหม่มนะคะหรือวินัยสุขแสวงพี่สาวดิฉันเองนะคะเผยหน้าใหม่เวอร์ชันที่ 8 ของดีเจเจ๊แหม่มนะคะล่าสุดนะเขาได้คิวมาแสดงเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะเขาเรียกว่ามาเสวนาไม่ใช่มาแสดงมาเสวนาเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะพร้อมเปิดใจเรื่องการศัลยกรรมเวอร์ชันล่าสุดรับปี 2024 สิริรวมผ่านการขึ้นเขียงมาแล้วถึง 8 ครั้งแล้วนะคะพี่หนูแหม่มก็ถามเจ๊แหม่มนะคะได้ฉายาหน้าใหม่ทำศัลยกรรมเยอะจนเพื่อนในวงการจำไม่ได้นะคะอันนี้พี่หนูแหม่มพี่เจ๊แหม่มกับพี่หนูแหม่มเป็นคนสัมภาษณ์ดีเจเจ๊แหม่มนะคะเขาบอกไปไหนคนจำไม่ได้บางคนเดินผ่านไปค่อยมานึกออกแล้วก็มาทักทีหลังเอาจริงๆกว่าจะได้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยเรายังไม่ตกผลึกนะคะจะเอาลุคนี้แต่ก็ไม่อยากทำอีกแล้วเพราะมันเจ็บนี่ขนาดเจ็บไป8ครั้งแล้วนะคะแล้วจนกระทั่งเจ้าของคลินิกเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ดิวหมอมาให้เขาบอกว่าหมอคนนี้เก่งมากเลยนะคะเป็นหมอคนไทยนั่นเองนะคุณผู้ชมขานะคะ มันทำน้องเจ๊แหม่มทำแล้วหน้าคล้ายๆศิลปินท่านหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะพี่หนูแหม่มก็ถามต่อเจ๊แหม่มนะคะว่าศัลยกรรมปัจจุบันล่าสุดรอบนี้เนี่ยครั้งที่เท่าไหร่นะคะ เอาโดยรวมนะคะรอบนี้รอบที่8รู้ทุกอย่างจนเป็น consult ที่ปรึกษาได้เวอร์ชันล่าสุดเจ๊แหม่มทำจมูกมาแบบ open นะคะเอากระดูกซี่โครงเนี่ยนะคะเอามาตั้งเป็นสามเหลี่ยมตรงจมูกนะคะ หน้าเหมือนนักร้องท่านหนึ่งนะคะ ที่พูดไม่ชัดนะคะใช่นะคะใช้นะคะซิลิโคนนิดเดียวเองมันจะได้ไม่ทะลุเราก็ศึกษาแต่คงไม่ได้เป็นไปตามที่ปรึกษาใครเพราะว่า ช้าไปแล้วมั้งนะคะแต่วิทยาทานได้แต่และเราก็ไม่ไปตัดสินให้เขาว่าเธอต้องทำกับหมอฉันแต่ฉันให้เธอฟังฉันแล้วก็ไป search Google เองนะคะ เธอว่าคล้ายไหม คล้ายไหม เธอว่าหน้าคล้ายเหมือนนักร้องคนนั้นไหม ที่วันก่อนที่เรานำเสนอข่าวไปอะ ฉันว่าคล้ายอะนะคะพี่หนุ่มแหม่มถามเจ๊แหม่มต่อนะคะแล้วถ้ามีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาอีกเนี่ยคิดจะลองอีกไหมนะตอนนี้นะคะคิดว่าเทคนิคที่เราทำเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เกาหลีใต้นะคะแกไม่ได้ไปทำเกาหลีเหนือนะคะถ้าต้องลองอีกสัก ถ้าต้องลองอีกเนี่ยสงสัยต้องเอากระดูกหมามาทำเพราะกระดูกเราเอามาทำหมดแล้วเหลือแต่กระดูกหมานะคะนะคะ ก็นี่แหละค่ะดีเจเจ๊แหม่มหรือพี่วินัยสุขแสวงเมื่อก่อนอ้วนหัวล้านนะคะเนี่ยนะคะตามมีวัฒนาการต่างๆนะคะตอนนี้ก็มาแล้ว8เวอร์ชั่นนะคะคุณผู้ชมขานะคะก็มาดูกันว่าจะสิ้นสุดกันไหมกับเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะเพราะว่าหน้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นะคะ มากันที่แม่สิตางบัวทองอันนี้ก็เพิ่งไปผ่าตัดยกหน้ามานะคะดึงหน้ามานะสำหรับคุณแม่สิตางบัวทองนะคะร่ำไห้วอนอย่าขุดเรื่องแตงโมนะคะนี่เลยนะคะความคืบหน้าคดีแม่แตงโมคดีแตงโมเนี่ยที่เงียบหายไปนานหลายหลายวันเนี่ยนะคะ ในหน้าข่าวก็เพิ่งจะมาปะทุรุร้อนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อคุณแม่แตงโมได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวในรายการในหลากหลาย ในรายการและหลากหลายประเด็นโดยกลับมาดิวกับทนายคนเก่านั่นก็คือพี่เดชานะคะแล้วก็แซนแล้วก็แม่พร้อมที่จะทวงความยุติธรรมให้แตงโม เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่นักข่าวเจอแม่สิตางก็เจอไม่ถามแม่ก็พูดเลยว่าอย่ามารื้อฟื้นเรื่องแตงโมมันเจ็บลองไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
กูเกือบไม่ได้ทำงาน เขามาเล่นตลกอะไรกันดีก่อ เนี่ยฉันแถลงข่าวหนังเดี๋ยวฉันจะไปท่าเรือ ต้องการอะไรกันนักหนา ไม่ต้องเอาคดีอะไรที่ใครฟ้องเรื่อง ข่มขืนอะไร อย่ามาตอกย้ำพวกฉันยังร้องไห้กันอยู่เลย ไม่ต้องไปแสดงอะไรแล้ว ไม่ต้องมาฝากอะไรถึงมอ ไม่ต้องมาขุดคุยมาตอกแผลอะไร มาขุดอะไรใครฟ้องใครเรื่องข่มขืนอะไร กูตกใจหมดเลยกูเกือบไม่ได้ไปทำงานวันนี้ กระแสเงียบไปเหรอคุณไม่ต้องแล้วนะ ไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้กับพวกฉันแล้วนะวันนี้ฉันไม่กล้าทำงานเปิดไลฟ์เลยอย่าทำลายพวกเรา อย่าทำลายคนที่รักโม
คือมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะรันพี่ไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อเอาเรื่องเก่าๆมาพูดแล้วนะเขาก็เจอเขาเลยถาม อ๋อ อ่ะโอเคนะคะ อ่ะจะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะเกี่ยวกับกรณีของการเขาเรียกว่าทนายคนเก่าแล้วก็ทนายคนใหม่แล้วก็คุณแม่น้องแตงโมนะคะว่าจะจบลงอย่างไรนะคะติดตามกันต่อไปด้วยเช่นเดียวกันผ่านทางช่องทางของเรานะคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีข่าวของแพรรี่ไพวันหลายคนที่เขาบอกว่าปีนี้ปีชงเป็นปีชงปีชงปีชงกันมา10 20 30 ปีแล้วแพรรี่ไพวันออกมาบอกเลยว่าพวกที่บอกปีชงก็คือหลอกคนโง่สะดุ้งโยกกันทั้งคืนเลยนะคะอ่ะจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้นะคะอยากลงโฆษณาก็ 090-089-9995 พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ